เดี๋ยวก็ก็จะไปจับจับ gps คันนี้นะครับผมว่าจะได้กี่ G นะครับ นี่ครับ นี่เลย ยางก็ประมาณนี้ สเต็ป แคม ท่อ เรือน โอ้ก็จะได้กี่ G วิ่งไม่ถึงพันเมตรนะ โอ้โห สเตอร์ก็ สิบสี่ยี่สิบแปด โอเคครับ เดี๋ยวตัดไปตอนจับ gps เลยครับ